ทุกคนก็ต้องรายได้เสริมทั้งนั้น เงินมากเงินน้อยก็ดูถูกไม่ได้ เราก็ยังสมมติว่าพวกที่เป็น ทหารเกณฑ์พลทหารเมื่อปลดประจำการได้ความรู้จาก ที่ ให้ เรียนโดยปฏิบัติของเราเนี่ยแล้วก็อย่างที่ว่าเราจะไปที่กลับไปบ้านก็มี เมล็ดพันธุ์ที่ให้เอาไป เป็นตลาดชาวบ้านที่ชักชวนให้เพื่อนบ้านไป อย่างตอนนี้ท่าน ผู้พิพากษาก็ไปฝึก คนที่ อยู่ในความดูแลอยู่ในความอารักขาให้ ทั้งเยาวชนให้มา ชอบการ เพาะปลูก และการเลี้ยงสัตว์เพราะเป็น รายได้เป็นนิสัยที่ดีที่ รักการ ดูแลชีวิต